จะฟังดูจากคำโฆษณาหรือฟังจาก คำโฆษณานะครับ มันก็จะไม่ได้ตอบโจทย์ที่ชัดเจนนะครับการที่ได้มาขับด้วยตนเอง การที่ได้มา ให้ทีมงานทางเรา present นะครับก็ จะเป็นการตอบโจทย์ที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ครับขณะนี้เราก็อยู่ที่ยี่สิบหกกิโลนะครับ ยี่สิบหกกิโลก็โดยพื้นฐานน้ำมันเดิมก็คงต้องใช้สามลิตรกว่านะครับ ขณะนี้เราก็ยังอยู่ที่ประมาณนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า ร้อยกิโลก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องที่หายใจรดต้นคออย่างแน่นอนนะครับ ความเร็วที่เราใช้เดินทางทดสอบครั้งนี้นะครับก็ ผมก็มอนิเตอร์ ในจอตลอดเวลาคือความเร็วอยู่ที่แปดสิบนะครับแปดสิบ บางช่วงก็เก้าสิบนะครับบางช่วงก็เจ็ดสิบนะครับ ก็เป็นความเร็วคงที่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเร่งมากกว่านี้นะครับการ การรับประทานเชื้อเพลิงก็จะเป็นไปตามพื้นฐาน ของรถนั้นๆนะครับอย่างเช่นว่ารถคันนั้นเดิมทีวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบกิน สิบกิโลต่อหนึ่งหน่วยนะครับ ในความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ขณะที่เราเป็น Ngv ดีเซลก็หน่วยยังเท่าเดิมนะครับถ้าเป็น ngv ครึ่งหน่วยดีเซลก็ต้องครึ่งหน่วยใช่ไหมครับ ก็เป็นลักษณะนั้นนะครับ แต่เนื่องจากว่า ngv หนึ่งหน่วย ที่เราซื้อหน้าปั๊มนะครับหนึ่งหน่วยเท่ากับสี่ลิตรนะครับ หนึ่งหน่วยของ ngv นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่า ngv มันเป็นหน่วยของคล้ายๆลมนะครับเป็นเชื้อเพลิงแบบเป็นลมนะครับ เป็นไอนะครับ จึง เนื้อมันน้อยนะครับก็จะ ก็ก็จึงได้ต้องมาเปรียบเทียบว่าการการที่ว่าเป็นหน่วยจะนับไม่นับเป็นลิตรนะครับเป็นนับเป็นกิโลกรัมต่อ เทียบกับหนึ่งลิตรนะครับ ก็หมายถึงว่า สมมติว่าดีเซลหนึ่งลิตรวิ่งได้สิบกิโล ngv หนึ่งกิโลกรัมก็วิ่งได้สิบกิโลเช่นเดียวกันนะครับเราจะไม่นับเป็นลิตรนะครับเพราะว่า ngv ถ้านับเป็นลิตรก็เท่ากับลิตรละสองบาทนั่นเองครับ จินมีข้อสงสัยอะไรอยากจะถามไหม ส่วนใหญ่ก็จะพูดไปไปจะหมดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> ก็เพื่อจดจำนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานเราหรือเป็น ผู้บริโภคก็ตามนะครับ เราก็หวังว่า คำแนะนำของเราก็เป็น ประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อยนะครับก็ ผมเองก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งจะฝึกฝนพูดกันมาเดือนสองเดือนนี่เองครับ ปกติพูดได้พูดคำหยุดคำครับผมเองเนี่ย <laughs> ก็มันไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมา พูดให้ต่อเนื่องได้นะครับ ครับก็พูดทำความรู้ที่ได้สั่งสมมานะครับ เอ่อเดี๋ยวเอาตอนนี้เราก็สัพเพเหระแล้วกันนะเรื่องเรื่องความประหยัดก็ได้แน่ๆแล้วนะ เอ่อเดี๋ยวสมมติว่าถ้าลูกค้ามาเนี่ยนะ จินคิดว่าจะเปิดห้องเครื่องแล้วให้ลูกค้าได้ลูบคลำหม้อน้ำไหม
คิดครับผม
คิดใช่ไหม
ครับ
อ่าก็ควรจะมีนะเพราะเราเราควรที่จะต้องให้
ครับผม
ลูกค้าเขาชัดเจนในทุกข้อนะอ่า
ครับว่าชัดเจนตรงข้อที่ความร้อนลดลง
ครับความร้อนลดลงนะครับแล้วก็ อัตราเร่งนะครับอัตราเร่งเราดีขึ้นจริงๆแล้วนะครับด้วยหลักเทคโนโลยีแล้วเราก็จำเป็นที่ต้องไปขึ้น dyno test นะครับ ทีนี้ การประเมินผลว่าเอ๊ะแรงม้าแรงบิดมันดีจริงหรือไม่นะครับ เราก็คงจะต้องไปขับขึ้นเขานะครับในขณะที่เราใช้ดีเซลเราสมมุติว่าใช้ดีเซลบางเขาเราอาจจะใช้เกียร์สามหรือเกียร์สองนะครับเราก็ลอง ในเงื่อนไขเดียวกันโดยที่ เปิดก๊าซ ngv นะครับลองขึ้นเขาว่าเกียร์สี่หรือเกียร์ห้าสามารถขึ้นได้หรือไม่นะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวบ่งชัด ด้วยความรู้สึกของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าเงื่อนไขการขึ้น dyno test ทุกคัน ส่วนใหญ่ลูกค้า มารับรถก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปขึ้น dyno test กันนะครับก็ อันนี้ก็ ลูกค้าทุกรายก็จะเป็นผู้ตอบเองว่ารู้สึกได้ว่าการขึ้นเขาทุกครั้ง ก็แรงม้าดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้นะครับเรายูเทิร์นด้วยเกียร์ห้านะครับไม่มีการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ยูเทิร์นด้วยความเร็วสี่สิบนะครับแล้วก็ขึ้นเนินด้วย เกียร์ห้าเช่นเดียวกันนะครับก็จะให้เห็นได้ว่า ประสิทธิภาพของรถทุกคันที่ทางเราได้ติดตั้งไป เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ครับขณะนี้เราก็บันทึกกันไปที่ เกือบสี่สิบนาทีแล้วนะครับด้วยระยะทางสามสิบสองกิโลเมตรนะครับ น้ำมันตอนนี้สิ้นเปลืองไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับก็คงจะหมดห่วงนะครับในเรื่องของ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ คุณจินจะต้องรับศึกนะครับ ถ้าฝนตกนะครับตัวเลขจะต่ำกว่านี้นะครับถ้าแดดเปรี้ยงๆตัวเลขต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับ ขณะนี้เราตั้งก๊าซกันอยู่ที่ในระดับ standard นะครับยังไม่มีการ over standard นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎของการส่งมอบรถนะครับทาง Ngv-development นะครับก็จะ ให้มาตรฐานที่ standard นะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับผู้ใช้ มีความชำนาญนะครับอย่างเช่น เท้าขวานิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเราก็ยินดีที่จะเพิ่มก๊าซให้ได้มากกว่านี้นะครับก็อัตราระยะทางก็คงจะได้สูงกว่านี้นะครับ และก็สำหรับรถคันนี้นะครับเนื่องจากไมเลจมาที่ สองแสน กว่าแล้วนะครับ การที่เราทำรถ สองแสน กว่าการที่จะทำให้ได้ร้อยกิโลเมตรก็ถือว่าเป็นเรื่องยากนะครับ เอ่อตัวเล็กไม่ไม่ทราบว่าคันนี้เราได้ ทำการล้างไส้กรองอะไรหรือเปล่า
อะไรครับ
ไส้กรองได้ทำหรือยังไส้กรองได้ล้างได้อะไรยัง
อะไรครับ
ล้างแล้วนะไส้กรองสภาพเป็นไง
ก็ดำไม่มากครับจะดำอยู่
ดำมากไหมดำมาก ครับ ครับก็ถือว่าไส้กรองคันนี้นะครับมี มีความฝืดสูงนะครับเพราะว่าไส้กรอง ถูกถูกเขม่านะครับถูกฝุ่นไปอุดตันอนูของไส้กรองนะครับถือว่าการหายใจไม่ดีนะครับเพราะว่า ในระบบ เอ็น จี วี เชื้อเพลิงร่วมนะครับต้องการอากาศเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศน้อยเมื่อใดนะครับมันจะทำให้การเผาไหม้ เช่นว่าปริมาณก๊าซที่เราจะเสิร์ฟเข้านะครับ อากาศไม่รองรับเราก็สามารถเสิร์ฟก๊าซได้น้อยนะครับ ถ้ากรณีที่อากาศเสิร์ฟมาได้มากนะครับเราสามารถป้อนเชื้อเพลิงได้มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ระยะทางมากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ ก็อยากจะฝากถึงผู้ใช้ทุกๆท่านนะครับว่า มันเลยนะครับมันมันเพียรเลยนะครับว่าการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนไส้กรองหนึ่งลูก สองสามร้อย บาทนะครับถ้ามันไม่ตันนะครับเราประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่าที่เรามาเปลี่ยนไส้กรองหลายใบด้วยซ้ำไปนะครับ ในระบบนี้นะครับเราเนื่องจากเราต้องยืมมะกองของ ดีเซลมาใช้กับ เอ็น จี วี ด้วยนะครับแล้วก็ยืมคันเร่งนะครับของ เอ็น จี อ่า ดีเซลมาใช้ เอ็น จี วี ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่ค่อยพอนะครับเพราะนั้นอากาศที่เราได้เนี่ยถ้าเป็น ถ้าเป็น twin ไส้กรองนะครับผมเชื่อว่าอากาศน่าจะดีกว่านี้หรือไม่ก็เทอร์โบสามารถที่จะเสริมอากาศได้มากกว่านี้นะครับก็สามารถจะประหยัดได้มากกว่านี้นะครับ ก็สำหรับ ลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าอยากจะได้แบบ over standard นะครับ ทางเราก็ยินดีนะครับเรามีหลักสูตรหลายหลักสูตรด้วยกันนะครับที่จะพัฒนารถท่านให้ได้ประหยัดสูงขึ้นนะครับและขับสนุกขึ้นนะครับแต่นั่นหมายความว่าการรักษาวินัยการขับ การระมัดระวังนะครับก็จะต้องมีความชำนาญมากขึ้น เช่นว่ารถคันนั้น เจ้าของรถใช้ด้วยตัวเองหรือว่ามีพนักงานคนขับที่ขับรถ รับผิดชอบคันนั้นๆไปแล้วมีความสนใจและก็รักรถคันนั้นๆนะครับทางเราก็ยินดีที่จะพัฒนาระบบ ให้ท่านเล่นได้นะครับ รวมถึงการนำเข้าแข่งขันก็ยังได้เลยนะครับ ครับวันนี้เราก็ นำท่านเข้า สี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ก็คิดว่าพอเพียงสำหรับการทดสอบแมตช์นี้แล้วนะครับก็ผมขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ